หากพูดถึงการหายใจอวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่ในการหายใจได้แก่ปอดค่ะ ปอดมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เราหายใจเข้าไป หากปอดขยายตัวได้น้อยลง การแลกเปลี่ยนแก๊สก็จะน้อยลงตามมา ทำให้มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจได้ไม่อิ่มค่ะ ซึ่งจะส่งผลต่อระบบต่างๆ ทั้งร่างกายค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการหายใจและการทำงานของปอดค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันค่ะว่ามีปัจจัยใดบ้าง ปัจจัยที่1นะคะ คือมลภาวะทางอากาศ ปัญหาฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะ ปัจจัยที่2นะคะ คือเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเมื่อร่างกายเราติดเชื้อเข้าไปแล้วนะคะ จะส่งผลต่อปอด เช่น โคโรนาไวรัส เชื้อวัณโรค เป็นต้นค่ะ 3นะคะ คือกลุ่มคนที่ทำงานโรงงานหรือสถานที่ที่มีฝุ่นและสารเคมีอันตราย ก็ยิ่งเพิ่มปัจจัยเสี่ยงให้ปอดมีปัญหาได้ค่ะ4นะคะ คือไลฟ์สไตล์ที่เนือยนิ่งนะคะ ขยับตัวน้อยก็ส่งผลทำให้ปอดมีปัญหาได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายค่ะ ปัจจัยที่5 กลุ่มผู้ป่วยที่ผ่าตัดช่องท้องและทรวงอก ผู้ป่วยที่ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนาน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลทำให้ปอดมีปัญหาได้เช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นได้ว่าปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ปอดขยายตัวได้น้อยลงเนี่ย เป็นปัจจัยที่ใกล้ตัวมากขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เรามีท่าบริหารปอดนะคะ ที่จะทำให้ปอดของเราสามารถขยายตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมาฝากกันค่ะ โดยที่เป็นท่าง่ายๆ สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ ท่าบริหารที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ จะช่วยทำให้ปอดขยายตัวได้มากขึ้น ลดอาการเหนื่อยหอบ และการหายใจลำบาก นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยขับเสมหะ และป้องกันภาวะปอดแฟบได้ด้วยค่ะ โดยเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ท่านะคะ ทั้ง 5 ท่าเราจะทำไปพร้อมๆกับการหายใจเข้าและการหายใจออก ดังนั้นขณะออกกำลังกาย ถ้ารู้สึกเหนื่อย หน้ามืด วิงเวียนศีรษะนะคะ ให้หยุดพักทันทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ท่าเตรียมตัวก่อนออกกำลังกาย ยืนหรือนั่งเก้าอี้ที่มั่นคง จะมีหรือไม่มีพนักพิงก็ได้นะคะ ท่าที่หนึ่ง ท่ามือประสานท้ายทอย เป็นท่าบริหารปอดส่วนบน ขณะทำจะรู้สึกหน้าอกส่วนบนขยายขึ้นไปทางด้านหน้า ท่าเริ่มต้น นั่งหรือยืนเอามือทั้งสองข้างประสานท้ายทอย จากนั้นหายใจเข้าทางจมูกพร้อมกางข้อศอกออก และหายใจออกทางปากยาวๆ พร้อมกับหุบศอกและโก่งหลัง แต่ละครั้งใช้เวลาครั้งละประมาณ 5 วินาที ทำ 10 ครั้งต่อรอบ 3-5 รอบ พัก 30-60 วินาที ท่าที่ 2 ท่ากางแขน เป็นท่าบริหารปอดส่วนบน ขณะทำจะรู้สึกหน้าอกส่วนบนขยายขึ้นไปทางด้านหน้า ท่าเริ่มต้น นั่งหรือยืนกางแขนออกไปทางด้านข้าง จากนั้นหุบแขนไปทางด้านหน้า พร้อมกับหายใจเข้าทางจมูก และกางแขนออกทางด้านข้างทั้งสองข้าง พร้อมกับหายใจออกทางปากยาวๆ แต่ละครั้งใช้เวลาครั้งละประมาณ 5 วินาที ทำ 10 ครั้งต่อรอบ 3-5 รอบ พัก 30-60 วินาที ท่าที่ 5 ท่าชูมือยืดอก เป็นท่าบริหารปอดส่วนบนเช่นเดียวกันค่ะ ขณะทำจะรู้สึกหน้าอกส่วนบนขยายขึ้นไปทางด้านหน้า ท่าเริ่มต้น นั่งหรือยืนเอามือไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าทางจมูกพร้อมยกแขนทั้งสองข้างขึ้นด้านหน้า และหายใจออกทางปากยาวๆ พร้อมผ่อนแขนลง แต่ละครั้งใช้เวลาครั้งละประมาณ 5 วินาที ทำ 10 ครั้งต่อรอบ 3-5 รอบ พัก 30-60 วินาทีค่ะ ท่าที่ 4 ท่าขยับซี่โครง เป็นท่าบริหารปอดส่วนล่าง ขณะทำจะรู้สึกซี่โครงขยายออกไปทางด้านข้าง ท่าเริ่มต้น นั่งหรือยืนเอามือทั้งสองข้างวางไว้บริเวณชายโครงด้านข้าง หายใจเข้าทางจมูก ให้ซี่โครงขยายดันมือ จากนั้นหายใจออกช้าๆทางปาก ให้ซี่โครงหุบลง แต่ละครั้งใช้เวลาครั้งละประมาณ 5 วินาที ทำ 10 ครั้งต่อรอบ 3-5 รอบ พัก 30-60 วินาทีค่ะ ท่าที่ 5 ท่าพุงป่อง เป็นท่าบริหารกระบังลม ขณะทำจะรู้สึกหน้าอกและท้องป่องออกขณะหายใจเข้า และยุบลงขณะหายใจออก ท่าเริ่มต้น นั่งหรือยืน วางมือข้างหนึ่งไว้ที่หน้าอก อีกข้างวางไว้ที่หน้าท้อง หายใจเข้าให้หน้าอกขยายพร้อมหน้าท้องป่องออก และหายใจออกให้หน้าอกยุบพร้อมหน้าท้องแฟบ โดยให้โฟกัสที่หน้าท้องเป็นหลักค่ะ แต่ละครั้งใช้เวลาครั้งละประมาณ 5 วินาที ทำ 10 ครั้งต่อรอบ 3-5 รอบ พัก 30-60 วินาทีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับท่าบริหารปอดทั้ง 5 ท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ แต่หากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบริหารปอด สามารถปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ